เจริญรุกวงศ์สวัสดิ์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการยุติธรรมสำนักไต่สวนการทุจริตภาคการเมือง และองค์กรตามรัฐธรรมนูญครับท่านดวงกมลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ได้มาเป็นตัวแทนของสำนักงานปปชนะคะ ในเรื่องที่เอ่อที่ทางสภาผู้บริโภคนะคะ ก็ได้มีการถอดบทเรียนในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของสำนักงานปปชนะคะ ทางสำนักงานปปชเองเอาจริงๆคือสำนักงานเรานะคะ ก็จะเป็นสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะ ซึ่งท่านก็จะเห็นว่าป้องกันมาก่อนปราบปรามนะคะ ในส่วนของการป้องกันในเรื่องนี้เนี่ยค่ะ ถ้าเกิด เรามองในมุมมองของการถอดบทเรียนนะคะ ก็คือว่า สารตั้งต้นในเรื่องของปัญหาในเรื่องนี้ก็คือในเรื่องของความกว้างของถนนใช่ไหมคะ หกเมตรหรือสิบเมตร เออพอมาเป็นสิบเมตรปุ๊บการบังคับใช้กฎหมายหรือการอนุญาตอนุมัติอะไรต่างๆเนี่ยค่ะมันก็จะแตกต่างกับหกเมตรนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสำนักงานเขตปทุมวันกับทางสำนักงานของกทมเองนะคะ ก็ต้องไประบุให้ชัดเจนตั้งแต่ต้น อันนี้คือในมุมของทางปปชนะคะ เวลาเราทำเรื่องไต่สวนเราก็จะมองในเรื่องของก่อนขณะแล้วก็หลังนะคะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นะคะ ก่อนที่จะมีการอนุมัติ อันนี้เราจะขอพูดถึงกว้างๆนะคะ ว่าในการที่จะมีการอนุญาตมาตั้งแต่ต้นนะคะ การที่จะต้องไปพิกัดให้ชัดเจนนะคะ ว่าสรุปแล้วว่าทางความกว้างของถนนเนี่ยเป็นหกเมตรหรือสิบเมตรตรงนี้ค่ะ ก็จะต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้ตั้งแต่ต้นนะคะ รวมถึงในสถานที่อื่นๆด้วยนะคะ ที่อาจจะ มีต่อไปในอนาคตนะคะ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ต้องขอบอกว่าเราเองก็จะไม่ก้าวล่วงไปในถึงในเนื้อหาแห่งคดีนะคะ ในส่วนของอพอหลังจากที่มีการก่อสร้างแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของการป้องกันเองเนี่ยของทางปปชเอง เราก็จะมีกลุ่มสตรองของของกทมนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพลังของประชาชน เช่นเดียวกันกับในส่วนของพลังของผู้บริโภคที่ไปจอยกับทางสภาผู้บริโภคนะคะ อันนี้ต้องถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะเป็นเป็นพลังของประชาชนที่จะได้ช่วยกันป้องกันปัญหาไม่ให้มันเกิดขึ้นลุกลามแล้วก็จนยากเกินแก่การแก้ไขนะคะ ซึ่งตั้งแต่ต้นเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีการก่อสร้างอะไรอะไรยังไงเนี่ยค่ะก็คือสามารถที่จะมีการแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่มีการก่อสร้างได้นะคะ จนกระทั่งมาถึงพอหลังจากที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว อันเนี้ยก็จะเป็นในช่วงหลังที่เกิดเหตุการณ์ก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาที่เป็นกันอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะก็ทาง ในทางของ สำนักงานปปชเองเราก็จะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการไต่สวน กรณีการไต่สวนก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการ ดำเนินการเกี่ยวกับเจ้าที่ของรัฐนะคะ ที่พวกท่านได้ได้พูดถึงในเรื่องของการละเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของปปชเองเราก็จะไปมุ่งเน้นในส่วนของกฎหมายอาญานะคะ อันนี้ท่านทนายก็น่าจะทราบดีนะคะว่าถ้าหากว่า รู้แล้วแล้วว่าต้องปฏิบัติแต่ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติมันไปเข้าสู่ในเรื่องของการละเว้นแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่ต้องไปพิสูจน์เจตนาทางอาญาอีกทีซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการที่จะไปมุ่งเน้นเกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นสำคัญนะคะ